สวัสดีครับพี่น้องครับ มากัน คือเก่าเหมือนเดิมครับ นี่มากับท่านมหานะครับ เบ็ดขวดซิ่งครับมื้อนี้ ลุ้นกันชมกันคือเก่านะครับพี่น้องครับ ถุงบักแง่นะครับ ประมาณ30กว่าหลังนะครับ เอาลุ้นกันครับผลงานจะเป็นยังไงครับมื้อนี้เริ่มกันเลยครับ กับเหยื่อ ครอบจักรวาลเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ขี้กระเดียนตัวงามครับ นี่ครับอันนี้สูตร เกี่ยวตามโตนะครับพี่น้องนี่ครับ สูตรไผสูตรมั่นครับเอ้ยสูตรการตัดเหยื่อ <laughs> ผ่านเสยครับ ลุ้นกันครับถิ่มลงไปเลยครับสบายสบายครับนี่ เบ็ดขวดซิ่งเขาครับ มันนี้พระเอกของเขาครับเป็นท่านมหานะครับ สิมันบ่มันลุ้นกันครับ นี่ครับ เย็นๆครับ <laughs> จัดให้
คือสั่น
นี่นะมันแล้วแต่นั่นสั่นๆแล้วมันยังอยู่ดี นี่ครับเป็นการเกี่ยวเหยื่อนะครับเกี่ยวตามโตนะครับพี่น้อง นี่ครับเกี่ยวตามโตฉีกกระเดียนเลยนะครับ ฉีกกระเดียนหรือว่าไส้เดือนนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้พ่นออกมาแล้วครับ
นี่ครับ ให้เบ็ดออกมาเลยแบบนี้เลยนะครับ ฉีกกระเดียนกับโตงามๆนี่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับตามมาครับยามรอบแรกนะครับ เบ็ดขวดซิ่งนะครับพี่น้องครับเริ่มยามนะครับ ผลงานสิเป็นยังไงลุ้นกันนะครับสิมันหรือบ่มันนะครับ รอบแรกรอบแรกพี่น้องตามมาเลยครับผม อ๋อครับพี่น้องครับหลัง แรกแหกมันครับแต้มแรกครับ
เอาลูกไปก่อน
นี่ครับ เอ้ยผ่านเสยครับอีกช่อนครับ ปนปนปนพี่น้องนี่ตัวสำนีครับ เอาละครับพี่น้องครับนี่ครับหลังนี้ครับได้รุ่นครับได้รุ่นได้รุ่น
ท่านเดี๋ยวหัว ไปเลยกัน
ผมนะครับ
มีพิมพ์ซิม ว่าได้พวก
โอ้ยหลุดครับพี่น้องครับเสียดายมากๆครับ
เบ็ดขาดที่
หลังนี้ครับพี่น้องครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วไปยังครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องดึบดึบดึบเลยครับ รุ่นกันครับ
แหกหมานบ่ครับแหกหมานบ่
หมานบ่ครับพี่น้องไปยังครับรุ่นกันครับ
โอ้ ดุ
เฮ็ดแล้วครับท่านมหาครับโอ้ครับเนี่ยพี่น้องครับใส่สวยครับ โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับหมานนะครับ แต้มที่สองครับโชว์นะครับ เอาไฟวัด ไฟทางนอกกันนี่ โอเคครับ โอ้ นี่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอถ่ายรูปก่อน นี่ครับ หมานครับพี่น้องครับ ไฟ แต้มแรกครับ โอ้ย สุดยอดครับ สนใจเลยครับ ใส่สวยครับนี่ อายครับ สุดยอดครับ
ตัดเต็มกินเลย
เบ็ดขวดซิ่งครับ
กินเขาเนี่ยครับ
ตามมา ตามมาครับพี่น้องครับ ตามมา เอา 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 พี่น้องครับ เอา ดึง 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 ดึงเลยครับ ไปยังเนาะครับบัดนี้ เอา เอา เอาแล้ว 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 เฮ็ดดีแล้วครับ ท่านมหาครับ เอา ไปยังครับ ไปยัง ลุ้นกันครับพี่น้องครับ อู้ ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ใส่สวย ใส่สวยครับ ลากกันฟังเลยครับ อุ้ย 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 สุดยอดมากๆ ครับ โอ้ย ใส่งามเลยพี่น้องครับ นี่ครับ ดุกเอ็นครับ ดุกเอ็นหรือคันชัง เอ็นตัวนี้ คันชังบ่
คันชัง จุด
โอ้ ปลาดุกตัวงามนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฮ็ดอีกแล้วครับท่านมหาครับ นี่ครับ แต้มที่สามนะครับ
เราแท้เลยนะ
มันครับ มันนี้มากับเซียนไงมันครับ โอ้ย ที่เด็ดครับ เบ็ดขวดซิ่งครับ วันนี้ครับ ท่านมหาว่าอยากลองเบ็ดขวดซิ่งเหมือนกันเป็นไง <laughs> ผ่านเสยแนวนี้ เอาครับพี่น้องครับ ลุ้นกันครับ ต่อครับ เอา เบิ่งครับ ปลายังครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง เอา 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 เอา
ลุก ลุก
เอา พี่น้องครับ อุ้ย ใส่สวยครับ เอาครับ ใส่สวยครับ ปลาดุกครับ มานี่แล้วครับพี่น้อง มานี่แล้ว เหยื่อครอบจักรวาลครับ ยกขึ้นกันครับ เอ้ย ผ่านเสยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาให้ดีแล้วครับ เหยื่อครอบจักรวาลครับ เบ็ดขวดซิ่งครับมื้อนี้ ทีมงานเบ็ดขวดซิ่ง นี่ครับ พันช่าง เคลื่อนเนี่ยก็คุยกัน
พัน พันช่าง
พันช่างนะครับพี่น้องครับ ลูกพันช่าง นี่ครับ ติด อันนี้หรือเปล่า
เกี่ยว